พลิกล็อกช่อง7หวังเป็นเบอร์หนึ่งแต่โดนแซงไปเต็มๆศึกประชัน3ช่องใหญ่ส่งวิวาห์ฟ้าแล่บ บ่วงวิมาลาลงจอแข่งพิศวาสฆาตเกมรอบนี้มาเหนือไม่มีอะไรมาล้มได้เล่นเอาแฟนๆละครหลายๆคนแทบไม่เชื่อสายตาเมื่อผลเรตติ้งละครค่ำคืนวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาเกิดเหตุพลิกล็อก 38 ตลบขึ้นซะแล้วเมื่อละครไม้เด็ดหวังเรตติ้งจากช่องเบอร์หนึ่งโดนแซงแบบเต็มๆจะเป็นอย่างไรต่อไปชมกัน 1. เริ่มที่บ่วงวิมาลาช่อง 7 ทำเรตติ้งได้ 3.3 ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมนำแสดงโดยมิกทองระยะเปรี้ยวทัศนียาการสมนุชและปูเป้เกษรินน้อยพึ่งร่วมด้วยจุติจำเริญเกตประทีปเตรียมกดรีโมทรอชมพบกับละครดราม่าแซ่บครบรสบ่วงวิมาลาที่ค่ายนีโน่บราเธอร์สโดยสองผู้จัดคนเก่งนีโน่เมธานีบุญณสิริและหนิงปณิตาธรรมวัฒนะพร้อมเสิร์ฟสารต่อความสำเร็จจากละครโซ่เวรีที่เคยครองหัวใจแฟนละครสร้างปรากฏการณ์กวาดเรตติ้งและกระแสตอบรับกระหึ่มโซเชียลเลยหยิบบ่วงวิมาลาซึ่งเป็นบทประพันธ์จากซีรีส์ชุดเดียวกันมาทำเป็นละครให้ได้ติดตาม 2. พิศวาสฆาตเกมช่อง 3 ทำเรตติ้งได้ 3.5 ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.พิศวาสฆาตเกม EP 1 เริ่ม 4 กรกฎาคมนำแสดงโดยเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขประกบจีน่ายีนาซาลัสมาพลิกบทบาทครั้งแรกละครแนวโรแมนติกดราม่าพิศวาสฆาตเกมจากบริษัทฟิลกู๊ดเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดของผู้จัดฝีมือดีแหม่มทิติมาสังขพิทักษ์และผู้กำกับจอห์นวิศเวชบุญณวิทยาวุฒิที่งานนี้ทุกคนถึงกับเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันว่ารับแรงกระแทกเพราะทำการบ้านกันหนักมากและ 3 วิวาห์ฟ้าแล่บช่องวัน 31 ทำเรตติ้งได้ 2.9 ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:20 น.สามารถชมย้อนหลังที่แรกที่ True ID เวลา 23:20 น.รับชมได้ผ่าน 3 ช่องทางแอปเว็บและกล่อง True ID TV วิวาห์ฟ้าแล่บ EP 1 เริ่มตอนแรกจันทร์ 2 สิงหานี้นำแสดงโดยโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์และปุกลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลเตรียมพบกับว่าที่บ่าวสาวคู่ใหม่ควงคู่วิวาห์ฟ้าแลบจึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นสักขีพยานความรักเอ้ยความลับของพวกเขาพร้อมกัน